เอาคนตายไปหาเสียง เพราะวันนี้ตอนที่อัดคลิปอยู่เนี่ยตรงกับวันเลือกตั้งนะของประเทศอินโดนีเซียนะซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่ระดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว จะเอาเฉพาะในผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเป็นอันดับ 3 ของโลกนะก็บอกว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยก็กระทบเรานะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่แบบใกล้ชิดอะอยู่ในอาเซียนด้วยกันนะดังนั้นผู้นำของอินโดซึ่งเป็นประเทศต้องเรียกว่าเป็นมหาอำนาจแล้วแหละเพราะเขาจัดอยู่ในกลุ่ม G20 ด้วยไม่ธรรมดาเลยนะประเทศในกลุ่ม G20 ก็ต้องกระทบของประเทศไทยอย่างแน่นอนนะแต่ว่าวันนี้ที่จะมาคุยกันเนี่ยคงไม่มาวิเคราะห์นะว่าโจโควีนะหรือโจโควิโดโดนะพอพ้นตำแหน่งไปแล้วนะเนื่องจากข้อจำกัดทางรัฐธรรมนูญของอินโดเขาก็คือเป็นประธานาธิบดีได้ 2 สมัย ซึ่งโจโควีเนี่ยก็เป็นครบแล้วเที่ยวนี้ก็เลยหมดสิทธิ์ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นการเปิดเวทีให้กับอีกแคนดิเดตอีกหลายคนนะแต่ว่าหลักๆก็มี 3 คนนะเราไม่วิเคราะห์ตรงนั้นแล้วกันแต่ที่อยากจะมาแชร์ฮะเพราะว่าในการเลือกตั้งของเนี่ยครั้งนี้เนี่ยมันมีปรากฏการณ์อันนึงขึ้นมาซึ่งผมว่าแสบดีเนาะเอาคนตายมาหาเสียงนั่นคือตัวแคนดิเดตที่มาแข่งเป็นประธานาธิบดีเที่ยวนี้เนี่ยตัวเก่งนะปาโบโวเนี่ยซึ่งเป็นอดีตนายพลนะฮะแล้วก็เป็นลูกเขยนะลูกเขยของจอมพลทหารที่แบบเผด็จการของอินโดยุคก่อนนะก็คือซูการโนไปเอาซูการโนเนี่ยที่ตายไปแล้วอะขึ้นมาหาเสียงฮะโดยการใช้ AI Deepfake นะเอารูปเนี่ยมาแล้วก็แบบนั่งโต๊ะแล้วก็แถลงหาเสียงฮะมองมุมนึงก็แบบเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปล้ำสมัยดีนะใช้ AI แบบมาจนถึงขั้นจำลองเอาคนตายเนี่ยขึ้นมาพูดเหมือนยังมีชีวิตอยู่แล้วก็หาเสียงให้ตัวลูกเขยนะฮะอีกมุมหนึ่งนี่ก็ตายไปแล้วก็ยังโดนดึงขึ้นมาแล้วก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่เราจะได้เห็นนะต่อไปที่อาจจะมีอะไรแบบนี้อีกเรื่อยๆนะการเลือกตั้งของประเทศไหนเนี่ยอาจจะใช้บุคคลที่มีชื่อเสียงที่เสียชีวิตไปแล้วอาจจะบุพการีตัวเองอะไรขึ้นมาช่วยลูกหาเสียงอะไรก็อาจเป็นไปได้นะครับผมนะก็เอามาแชร์ไปครับ